ถ้าคุณจะนั่งโหวตกันคนที่สามจะได้ก็คือถ้าไปโหวตกันไปโหวตกันมามันจะได้ไปอีกพรรคหนึ่ง และถ้าได้อีกพรรคหนึ่งซึ่งไม่ใช่สองพรรคเพื่อไทยก้าวไกลมันก็จะยุ่งอีก
ชูมองเกมขาดเลยเพื่อไทยได้กระทรวงเขาเรียกว่าไม่ใช่แบบเกรดเอพรีเมียมอ่ะ
อืม
ได้ของพรีเมียมไปแล้วดังนั้นเก้าอี้ประธานสภากับนายกรัฐมนตรีก็ให้ก้าวไกลไปเถอะแต่สมมุติถ้าหากคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องตอนนี้หลายคนก็เชียร์ให้เพื่อไทยถอยเลยก้าวไกลก็เชียร์ถอยเหมือนกันแต่ว่าท่าทีของเพื่อไทยอ่ะดูแล้วน่าหวั่นไหวเพราะบรรดารุ่นใหญ่เนี่ยออกมาเชียร์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคุณอดิศรเพียงเกษเมื่อวานก่อนนะแล้วเมื่อวานเนี้ยสมคิดเชื้อคงก็ออกมาเชียร์บอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เสื้อแดงก็จะมาเชียร์ให้เพื่อไทยถอนตัวแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นวันที่จะต้องมีการเลือกตั้งประธานสภาอะไรจะเกิดขึ้นวะมีดิฮะมีความแตกร้าวเกิดขึ้นแล้วเพื่อไทยจะสามารถรวบรวมสมาชิกพลพรรคได้
ค่ะ
นอนสบายเลยเนาะ
ขนาดไหนมหาศาลขณะ
ค่ะ
มื้อนี้เด้อ
ที่ก้าวไกลจะสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์แดดดี้นี่อยู่นี้หกที่นั่งบวกกันแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเสียง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอย่างมากเลยนะขณะที่ถ้าหากเพื่อไทยเขาจะต้องการจะชิงเก้าอี้นี้จริงๆอ่ะจะมีเพื่อไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาชาติไทยชาติพัฒนากล้าถ้าเป็นแบบนี้ร้อยแปดสิบสี่จะชูใครอ่ะชูสหายแสงสอบตกหมดสิทธิ์อาจจะชูคุณชวน
เออ
อีกสมัยก็เป็นได้จะชูครับฝั่งไหนจะชูใครก็ตามทีแปลง่ายๆคือฝั่งนี้เซ็งเลยนะ
ค่ะ ยังไงเขาก็ชนะแน่นอนถ้ารวม
เขาชนะแน่นอนถ้าหากฝั่ง